กับสวัสดีนะคะกับสวัสดีท่านที่มารับชมคลิปไลฟ์สดคลิปนี้ด้วยนะคะอ่าใครที่ผ่านมารับชมนะคะฝากทุกท่านนะคะให้กำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์คลิปไลฟ์สดคลิปวีอโอนี้นะคะคนละสามแชร์และขอให้ท่านนะคะ ที่มารับชมคลิปนี้เอาโชคเอาลาบเอาความสำเร็จกลับไปด้วยนะคะและแน่นอนนะคะด้านหน้าที่เราได้รับชมอยู่ในขณะนี้นะคะเรากำลังพูดถึงอ่าเลขมงคลนะคะในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1นึ่งสิงหาคม2568 ซึ่งจะทำการออกผลในวันพรุ่งนี้นะคะวันศุกร์อ่าเพราะฉะนั้นแล้วค่ำคืนนี้นะคะวันนี้คือวันพฤหัสบสดีนะคะคุณแม่ที่สาสอดในตอนนี้ซึ่งในวันพรุ่งนี้สลัก,กิินแบ่งรัฐบาลก็จะทำการออกผลนะคะ1นึ่งสิงหาสองพันขอให้ท่านที่มารับชมนะคะไลฟ์สดนี้คลิปนี้ เอาโชคเอาลาบกลับไปด้วยเอาความสําเร็จในการเสี่ยงโชคกลับไปด้วยนะคะและขอให้ทุกท่านสมหวังไปด้วยกันนะคะอะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะเจ๊นหนึ่งสิงหาไหมคะใช่ค่ะหนึ่งสิงหาคมคะ่ะอ๋อขอโทษค่ะอาจจะพูดผิดหรือเปล่าเมื่อกี้อ,อยากซื้อทูบต้องทำยังไงนะคะอ่ารบกวนนะคะคุณแม่รบกวนนะคะค ทักไลน์แอดนะคะช่องทางบริษัทเจฟองเบียแป8แปแปได้เลยนะคะอ่าสามารถกดในในไลน์ได้เลยนะกดค้นหา ID l i n ยใส่แอดเข้าไปด้วยนะแอด fb แปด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 นะคะแปดสี่ตัวนะลูกนะ f นะคะอ่า fb หรือนั่นแหละ fb facebook ะคะ่ะแปดสี่ตัวอ่ขอบพระคุณมากๆค่ะแม่ แล้วก็อุ้ยท่าม,มันตรงจิตตรงใจจังเลยเนาะเธออุ้ยเลิศอ,อะสวัสด,ดีค่ะเจ๊แชร์ให้แล้วนะคะถ้าดูไม่อุ้ยตายแล้วน่ารักมากเลยถ้าดูไม่จบขออุ้ยไม่เป็นไรเลยอุ้ยนโอ้โหคุณแม่หนูแทบจะกราบคุณแม่เลยนะคะขอบพระคุณมากมากนะคะอุ้ยตายน่ารักมากตายแล้วอ่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยว อาหลายๆท่านนะคะน่าจะเห็นเหมือนกันเนาะอ่ะซึ่งต้องบอกว่าเลขแรกมาก็คือดนจิตดนใจตรงกับใบสูตรด้วยนะคะอ่าตรงกับใบสูตรงวดนี้ด้วยนะอ่ะคุณแม่มาระหว่างนี้เดี๋ยวเรานะคะฝากกดแชร์กันด้วยนะคุณแม่ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะคะอ่าสามารถส่งกำลังใจซัพพอร์ตอ่าโดยการกดไลค์กดแชร์ให เพจเจ๊ฟงเบียได้นะคะอ่ะด้านหน้าที่เราได้รับชมอยู่นะคะอ่าเรากำลังพูดถึงงวดหนึ่งสิงหานะคะสองพห้าอหสิบดอ่ะใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคุณแม่เอาโชคเอาลาบกลับไปนะคะเอาความสำเร็จในการเสี่ยงโชคนะคะในวันพรุ่งนี้หนึ่งสิงหากลับไปด้วยอ่ะเริ่มต้นเลยนะคะ เจ๊หวยไทยหนึ่งสิงหาเปล่าคะสาธุใช่ค่ะใช่ค่ะพูดผิดอาจจะพูดผิดนะคะอา่าลับขออภัยด้วยนะคะพูดผิดพูดผิดอ่ะแล้วก็คุณแม่โพดผิดไหมคะอ๋ออ๋ออ๋อหรอคะขับขออภัยค่ะขออภัยค่ะ อ่ะมาแม่มาใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็เห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยนะคะสำหรับหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะสวัสดีหนึ่งพันเจ็ดร้อยท่านนะคะอ่าแก้ไขเรียบร้อยแล้วจ้าอ่าแก้ไขเรียบร้อยแล้วขอบพระคุณมากมากเลยนะคะถ้าไม่บอกนีไม่รู้เลยนเนี่ยเอออ่ะ,อะโอเคมาสำหรับแนวทางนะคะสิ่งที่สำคัญเลยนะคะไม่มีใครสามารถที่จะ รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้นะคะเออเราก็ต้องว่ากันไปเนาะตามตามเนื้อผ้านะคะตามน้าง,งานเราแม่นอ,นอะอะคงจะไม่มีอานะคะเลิศแต่ต้องบอกก่อนนะคุณแม่ตัวแรกมาน่ะคือตรงนะอะอะขอให้หกมาก็แล้วกันเนาะใช่ไหมเอาหกก่อนเนาะขอบคุณดาวนะคะ วันนี้ให้หกค่ะ,ฉะเฉลยเลยก็แล้วกันเพราะว่าหนึ่งหกมาเปิดหัวมาคือตรงนะคะอ่าคือต้องบอกว่าตรงใจมากเธอเอาหกวันนี้หกค่ะเสียดายงวดที่แล้วว่าเราหูให้เก้าเม็ดเดียวสองเก้าเก้าสองแล้วเธอดูสิเจ็บใจเนาะอืมเจ็บใจมากให้สองเก้าเก้าสองออกสองหกแต่ก็ ฉันเห็นเยอะนะงวดที่แล้วเออก็มีคนบอกว่าสองเก้าสองหกเออก็ไม่รู้เห็นพิมพ์ว่าอัดอัดอัดแต่ก็ไม่รู้เออเขาไปอัดแรงคแค่ไหนอะเธอเอออะมาสวัสดีค่ะใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดแชร์ด้วยนะคุณแม่อ่าใครที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะคะเอาโชคเอารับกลับไปด้วยเอาความสําเร็จในการเสียงโชคนะคะในวันพรุ่งนี้หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสบแปด กลับไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วาฝากกดแชร์กันสักนิดสักหน่อยนะคะอ่ะคุณแม่มันจะออกตัวเดิมเหรอจ๊ะตายแล้วกลับหัวเจเนาะแน่นอนหรือเปล่าอ่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะคุณแม่พี่ถูกยังไงกลับขออภัยนะคะแนวทาง ก็อย่างที่บอกนะคะเราจะต้องมีสติใช้วิจรารณ์เยอะๆไม่ว่าจะเป็นที่เจ๊ฟองดีอหรือที่ไหนก็แล้วแต่อันนี้เราพูดโด,โดยรวมเนาะแม่ต้องเข้าใจว่าไม่มีใครที่จะปังที่จะปั๊ะเดี๋ยวว่าทุกงวดทุกงวดไม่มีหลุดมันไม่มีนะคะเอ,อเราดูได้นะคะออ,อย่าเชื่อมากจนเกินไปหรือหรือทําให้เกิดเป็นความงมง,งาย <N> <N> นะคะเออเราต้องมีสติด้วยนะคะ <N> แม่สวยมาก <N> คุณแม่คืออะไรอะ่ะอ่ะก้องก้องก้อง ค,คุณแม่คุณแม่หาคืออะไรอะ่ะพูดยังไม่ทันขัดคำเลยคุณพระอ่ะหุย้ยมันจะเป็นไปตามอยขอบพระคุณดาวมากๆเลย นะคะโอ้ปกติแล้วจะเราไม่ค่อยมีคนเปนโธ่หุ้ยเรายังเมาอยังหุ้ยขนลุกเนี่ยหุ้ยตายแล้วออ้เสียดายเพิ่งแวะขนไปโอ้ไม่งั้นจะโชว์ให้ดูเลยนะคะขนตั้งเลยคือเราพูดกันตอนต้นไลเนาะตอน,ตอ,นอ่าหัวโผลมาคือหกใช่ไหมพอหัวโผลหกมาปุ๊บเราก็พูดกันเนาะว่างวดที่แล้วหกสองสองหก เออหรือว่าจะสองเก้านาะเออเนาะป่ะเอออ่ะก็ถือว่าบังเอิญก็แล้วกันถือว่าเป็นความบังเอินก็นแล้วกันเนาะเออเอ,อ่อก็เราไม่สามารถเนาะบอกได้ว่าเออทาไมมันดนจิตดนใจเป็นสองเก้าอย่างที่เราพูดกันเออตั้งแต่หัวหกโผลมานี่คือเราก็พูดกันอยู่เนาะเออ บังเอิญหรือว่ามันเหมาะเจาะอะไรเช่นนี้แต่ก็อย่างที่บอกนะคะเชื่อได้นะคะแต่อย่าง,งมงายเอออ่ะมีสติใช้วิจารณ์ในการรับชมกันด้วยนะคะใครแคปแล้วกดเลข6ให้ด้วยคะ่ะขอ ฝากกดเลขหกเข้ามาให้ด้วยนะคะลาวพรุ่งนี้ค่ะอ่ะจะเย็นๆเ,เธอโอ้รอดูก่อนเนี่ยพรุ่งนี้สี่โมงเนี่ยอ่ะใครแก็บ <c oughs> ใครแก็บแล้วก,กดเลขหกด้วยนะคะเห็นไหมอย่างที่บอกโดนจิตโดนใจตรงเวอร์ฉันหกขอ,อเออหกเปิดหัวมานี่คือสวยมากเลยนะ อันนี้คือใบแนวทางใบสูตรเลขหที่เห็นอยู่คือให้ก่อนนะเออให้ก่อนที่จะมาจุดทูบนะไม่ใช่ว่าเออเนาะจุดแล้วแล้วก็มาให้ไม่ใช่นะเธอฉันให้ก่อนนะเออคือทูบเนี่ยก๊อปปี้ฉันนะเธอเธอรู้เออโอ้มันอ่ะขอให้หกมาก็แล้วกันนะคะสำหรับแนวทางชอบไหมอ่ะชอบก็ แล้วแต่เนาะเงินเป็นเงินของเรานะคะอยู่ที่ความเออสะดวกสบายใจอยู่ที่ความสมัครใจเราเพราะฉะนั้นแล้วไม่มีใครมาบังคับเราได้เอออเาจริงๆต่อให้มีคนเขามาบอกเราอะ่ะอู้สามตัวตรงพุ่งนี้เลยนะยี่ขยันให้เราซื้ออ่ะแต่เราไม่ชอบอะ่ะเราก็ไม่ซื้อเอออย่างที่บอกนะคะเอออยู่ที่ความชอบบังคับกันไม่ได้เออเจ้าเนี่ยเม่นมากเลยโอ้โหให้มาเดี๋ยว่าเจ็ดแปดงวดล้วไม่เคยหลุดเลย แต่สามตัวงวดนี้เขาให้ตองศูนย์ถามจริงเธอจะอัดขี้แตกเลยไหมล่ะตองศูนย์นะมันไม่ชอบมันไม่ใช่เราก็ไม่ซื้อใช่ปหละ่ะเออบ้าบอลขอแตกมันเป็นไปได้หรอสูตรตองศูนย์อย่างเงี้ยอ่ะมันก็อยู่ที่ความชอบแต่แหละเออออันนี้เรื่องจริงนะคุณแม่อย่าเราต้องใช้เซนส์นะคะของเราเป็นหลักเนาะเพราะว่าตังมันเป็นตังเราแม่เออเราใช้ในการลงทุนเราก็ต้องเลือกสิ่งที่เราชอบด้วยนะคะอย่าไปแบบว่า เออสักแต่ว่าไม่ลืมหูลืมตาตามกันมั่วตัวอย่างเงี้ยเออเขาให้เล่นตองศูตเออเราก็ซื้อแต่ตองศูย์เงี้ยมันก็เออเราก็ต้องใช้เอ,อเซนนิสหนึ่งนะคะอ่ะไปทุบอีกสักรอบนะคะขอบารมีองค์พ่อปราปิคเนตนะคะโดนบันดาลให้ทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเสียงโชคเสียงลาภเลขไหนเลขอะไรนะคะก็ขอให้สมหวังขอให้สําเร็จนะคะอ,อ่าน้อยมากยังไงก็ขอให้ได้ขอให้อ,อ่า ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนานะคะมากน้อยก็เป็นไปตามทุนทรัพย์แล้วก็บุญวัสนานะคะเออบางคนบอกว่าแม่ก็คิดเอาเหอะขนาดสองตัวนะเราซื้อกันเป็นโอ้โหไม่รู้เท่าไร่มันยังถูกจะยากจะเย็นแสนเข็นแล้วเธอคิดดูคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งอะ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเออมันจะต้องเนาะอาศัยดวงอาศัยโชคอาศัยเออบุญวัสนาหลายๆสิ่งหลายอย่างเลยนะคะ ทท้ายสุดนะคะขอให้พรุ่งนี้เรามีความสุขนะคะมีความสมหวังนะคะมีความสำเร็จนะคะเออไปด้วยกันเนาะอ่ะโอเคขออนุญ,ญาตนะคุณแม่ยังไงก็เนาะงานเลี้ยงย่อมมีวันเลือกลาอะไรก็ต้องมีวันจบนะคะอ่ะโอเคงั้นขออนุญาตจบการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ทุกท่านนะคะสมหวังและมีความสุข กันในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ